บางเรื่องยากแต่จำเป็นต้องทำ
อืม ครับ
เพื่ออนาคตของลูกหลานของเรายกตัวอย่างเช่นถ้าชาติคือประชาชน
ครับ
การเกณฑ์ทหารที่เมื่อกี้คุณอ๊อฟพูดถึงเนี่ย มันเป็นการดูแลประชาชนนะครับ
อืม
คนที่เป็นทหารเกณฑ์ส่วนใหญ่ คือลูกหลานของคนจน
ครับ
ลูกหลานของคนมีฐานะ
อืม
ได้รับการผ่อนผันเยอะแยะไปหมดตามวุฒิการศึกษาถูกไหมครับ
ครับ
มีโอกาสได้รับการผ่อนผันเยอะแยะไปหมดส่วนลูกหลานของคนจน ก็คือ ต้องไปจับใบดำใบแดงเป็นส่วนใหญ่
อืม ครับ
ใครจับผิดใบ นี่เป็นลมกันเลยนะครับ
อืม
ร้องไห้กันเลยนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการเอาชีวิตที่สุกสกาวของพวกเขา ไปสองปี
ครับ
ไม่ได้ทักษะอะไรในชีวิตเพิ่มเลย
อืม
ได้ทักษะเลี้ยงไก่อะ ใช่ไหมฮะแต่ไม่ได้ทักษะอะไรในชีวิตเพิ่มเลยทั้งๆที่วัยนี้มันเป็นวัยสุกสกาว
อืม
แทนที่วัยนี้จะได้ไปเป็นฐานทางเศรษฐกิจให้กับครอบครัว
ครับ
แทนที่จะได้เอาเวลาสองปีนี้ไปพัฒนาทักษะที่จะใช้ประกอบอาชีพได้ในอนาคต แทนที่จะได้เอาสองปีนี้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัว
ครับ
กลับต้องเอาสองปีนี้มาเอาใจนาย
อืม
เราเห็นว่านี่คือการกักขังศักยภาพของประเทศไทย
ครับ
ดังนั้นถ้าชาติหมายถึงประชาชนนี่คือคนส่วนใหญ่ของประเทศ
อืม
ที่จะต้องไปจับใบดำใบแดง
ครับ
ดังนั้นถ้าชาติหมายถึงประชาชนนี่คือการดูแลประชาชน